ก็พอเราอายุ สี่สิบ ปีปุ๊บ เราจะเริ่มมีปัญหาเวลาที่เรามองใกล้ทันที เช่นเวลาอ่านหนังสือ ดูมือถือเล่นเกม ดูหน้าจอคอมเงี้ย เราจะไม่สามารถใช้ระยะปกติได้อะสังเกตว่าเราจะเริ่มค่อยๆต้องยืดมือออกไป ให้มันห่างมากขึ้น เราถึงจะเห็นภาพนั้นชัด อันนี้เขาเรียกว่าสายตายาวตามอายุ สาเหตุมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อของตาที่เอาไว้รองรับตัวเลนส์เนี่ยมันเริ่มอ่อนแรงและมันเริ่มใช้งานได้ไม่ค่อยดี จะหดจะคลายเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาประกอบกับตัวเลนส์เองเนี่ยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันหดคลายได้ดีมากเลย ตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาเหมือนกัน ก็คือมันก็แก่ตามอายุเราไปด้วยอะทั้งสองอย่างเนี่ยประกอบกันก็เลยทำให้เราเนี่ยโฟกัสภาพระยะใกล้ได้ไม่ค่อยเก่งและเขาก็เลยเกิดสายตายาวตามอายุขึ้นมา ซึ่งไม่ว่าจะใครผู้หญิงผู้ชายชนชาติไหนก็ตามก็หนีไม่พ้นภาวะนี้ต้องเป็นทุกคน วิธีชะลอภาวะสายตายาวก็คือการใส่แว่นนั่นแหละ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว การที่เราใส่แว่นสายตายาวหรือแว่นอ่านหนังสือที่คนทั่วๆไปพูดกันน่ะ ก็จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้สายตาที่จะยาวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยยาวช้าลง แต่คงไม่สามารถที่จะหยุดไม่ให้มันยาวได้เลยนะ ยังไงมันก็จะยาว แต่มันจะค่อยๆยาวช้าลง เพราะว่าเราได้ถนอมสายตาด้วยการที่เราใส่แว่น ทีนี้ตัวแว่นก็จะเข้ามามีบทบาทสำคัญแล้วว่าเอ๊ะแล้วเราจะเลือกแว่นอะไรนะถึงจะเหมาะสมกับเราก็มีวิธีการดูง่ายๆถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่ใส่แว่นอยู่แล้วตั้งแต่แรกก่อนหน้านี้ก่อนที่เราอายุสี่สิบอะเราก็มีทั้งสายตาสั้นหรือบางคนอาจจะมีสายตาเอียงหรือมีสายตายาวอยู่แล้วพอหลังอายุสี่สิบคุณจะมีสายตายาวเข้ามาเป็นของแถมด้วยอีกอันนึงคือสายตายาวตามอายุคนพวกนี้ถ้าเอาแบบง่ายๆก็คือเราจะต้องตัดแว่นสองอันอันแรกคือแว่นมองไกลอีกอันนึงก็คือแว่นเอาไว้มองใกล้เอาไว้อ่านหนังสือแต่การที่เรามีแว่นสองอันบางทีมันก็ทำให้เราเสียบุคลิกอ่ะก็คือต้องคอยสลับแว่นไปมาไม่สะดวกต่อการใช้งานแล้วก็ไม่ได้ช่วยถนอมสายตามากนักด้วยเพราะมันมีบางจังหวะที่เราขี้เกียจใส่แว่นอ่ะเพราะว่ามันต้องสลับไปสลับมาเราก็เลยถอดแว่นซะเลยจังหวะนี้แหละที่จะทำให้สายตาเราเสียคนกลุ่มนี้ควรจะต้องใส่เป็นแว่นโปรเกรสซีฟจะเหมาะที่สุดเพราะว่าแว่นเดียวอ่ะเห็นชัดทุกระยะเลย คนอีกกลุ่มหนึ่งคือคนกลุ่มที่ไม่เคยใส่แว่นมาก่อนเลยแล้วก็เพิ่งจะมาสายตายาวตอนอายุสี่สิบคนกลุ่มนี้โชคดีหน่อยมีแว่นให้เลือกหลายอย่างอย่างแรกก็คือเขาอาจจะใส่แค่แว่นอ่านหนังสือจริงๆก็คือเป็นแว่นชั้นเดียวธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่าข้อเสียของแว่นอ่านหนังสือก็คือตามชื่อมันได้แค่เฉพาะอ่านหนังสือหรือดูมือถือที่ระยะใกล้เท่านั้นถ้าเกิดว่าเราไปดูระยะคอมพิวเตอร์ที่ไกลออกมาหน่อยเนี่ยแว่นอ่านหนังสือเนี่ยก็จะไม่ชัดแล้วมันก็เลยมีแว่นอีกอันนึงเข้ามาตอบโจทย์เขาเรียกว่า Office Lens Office Lens คือเลนส์กลางใกล้ ก็คือเห็นชัดที่ระยะคอมพิวเตอร์ด้วย ระยะอ่านหนังสือด้วย ก็จะเข้ามาตอบโจทย์กับคนที่เริ่มมีค่าสายตายาวตอนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ที่ต้องใช้ทั้งคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทั้งอ่านหนังสือด้วย คนกลุ่มนี้สามารถใส่แว่น progressive ได้เช่นเดียวกัน ก็คือไกลกลางใกล้เห็นชัดหมดทุกระยะด้วยแว่น progressive ก็แล้วแต่เลือกแล้วว่าเขาอยากจะใส่แว่นไหนมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีสายตาอยู่แล้ว หรือไม่มีค่าสายตาก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือหมอแนะนำว่าควรจะเข้ามาปรึกษาที่ร้านแว่น อย่างเช่นถ้าเข้ามาที่ Be My Glass เนี่ยเราก็จะทำการซักประวัติก่อน แล้วก็ถามลูกค้าก่อนว่าจุดประสงค์หรือปัญหาณตอนนี้ที่เป็นอยู่คืออะไร เราจะได้ช่วยวัดค่าสายตาแล้วก็เลือกเลนส์ที่เหมาะสมให้ สุดท้ายก็คือเราจะให้ทดลองเลนส์ที่เราแนะนำก่อนเสมอว่าเลนส์ที่เราแนะนำไปไม่ว่าจะเป็น progressive หรือเลนส์กลางใกล้ office lens หรือว่าเป็นเลนส์ชั้นเดียวแว่นอ่านหนังสือ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ใส่ได้จริงหรือเปล่า แล้วถ้าใส่ได้เนี่ยเหมาะกับรุ่นไหนยี่ห้อไหนมากที่สุด แล้วถึงจะให้ตัดกลับไปเพื่อที่ลูกค้าจะได้ใส่แว่นที่เหมาะสมกับตัวเขามากที่สุด